หลวงกรมนี้ก็นอกจากเป็นเป็นนักปกครองนะครับดูแลสาธารณสุขสุขดิบแล้วตรงนี้สิ่งหนึ่งในการเจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็มีส่วนก็ใช้องค์ความรู้จากปู่ย่าตายายที่ที่มอบให้มานะครับตอนนั้นดูแลแต่ปู่ศรีเนี่ยถือเป็นปราชญ์ตัวจริงเลยปู่ศรีเนี่ยปราชญ์ปราชญ์ตรงที่ว่า ทุกเรื่อง นะครับ เจ็บไข้นะครับหรือแม้แต่มีเคราะห์มีอะไรท่านจะมีเป็น องค์ความรู้ทั้งดูด้วยนะ ดูดวงชะตาคนได้แล้วก็ทำไอ้น้ำมนต์ ทุกโรคทุกเรื่องเนี่ยก็จึงเป็นที่มาของถ้า เด็กเกิดใหม่มีปัญหาสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ยคนจะนึกถึงใครนึกถึงปู่ศรี นะฮะแต่จะเข้าไปหาปู่ศรีก็ถือว่าเป็นเป็นปราชญ์ ชาวบ้านและสิ่งหนึ่งเนี่ยต้องต้องยอมรับว่า บุคคลสองคนนี้เขาดูแล คนใน ในบริวารครับไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานพวกอะไรเนี่ยจะสอนให้ไม่เอาเปรียบชาวบ้าน ให้ช่วยกันดูแลชาวบ้านซึ่งจะเห็นว่าทายาทของปู่ศรีณปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่แปด คือท่านผู้ใหญ่อรุณปิ่นนางเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะบรรพบุรุษคือเขาปลูกฝังมา ส่วน ส่วนกำนันกรมหรือหลวงปู่กรมเนี่ย บางบางบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเป็นกำนันนั้นมาเป็นพระ ตอนที่ท่าน สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะเมื่อก่อนเขาจะไม่มีเกษียณอายุราชการ นะอยู่กันจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แต่มาตอนหลังเนี่ยเขาเพราะว่ามันจะมีการเลือกตั้งตอนนั้นท่านอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าละ หยุด ปฏิบัติหน้าที่ท่านก็เรียกพวกผมเนี่ยทั้งหมดอะ มีเจ็ดพี่น้องมาบอกว่า อ่ะตอนนี้พ่อจะพักผ่อนแล้วนะ อ่าทำมาเยอะพอสมควรแล้วฝากแม่แกด้วยพ่อจะบวช แล้วก็ตกใจทำไมพ่อคิดจะบวช ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าพวกแกเนี่ยมันเกิดมาไม่ทันสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ ต้องตาต่อตาฟันต่อฟันอะสมัยที่เป็นเป็นนักปกครองสมัยก่อนนะนะท่านก็เล่าให้ฟังนะเพื่อไถ่บาปขอบวช นะพอบวชเสร็จปั๊บเข้าไปเนี่ยท่านก็ไม่ยอมสึกขอตายในผ้าเหลืองสุดท้าย ก็จำพรรษาอยู่วัดราชบูรณะพอดีเจ้าอาวาสท่านมรณภาพ ทางเจ้าคณะจังหวัด ก็เลยเสนอแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส ก็ จนได้เป็นเจ้าอาวาสแล้วสุดท้ายก็มรณภาพ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตอนนั้นอายุท่านได้เก้าสิบปีพอดี นะครับก็ถือว่าบวชมา ยี่สิบกว่าปี ท่านก็มรณภาพ และผมก็ทำเรื่องขอ พระราชทานเพลิง ในกรณีพิเศษให้กับท่าน แล้วก็เป็นคนแรกของตำบลดงเหล็กนะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชชนากาธิเบศรนี่ก็เป็นไฟพระราชทานที่ทางสำนักพระราชวังจัดมาเองเนี่ยและเป็นเป็นคนแรกของตำบลดงเหล็กนะครับนี่คือประวัติของหลวงพ่อกบครับผม